สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วาตาชิลินวาตาลินชินะคะ วันนี้เราออกมาข้างนอกอีกแล้วนะคะ เราจะไปกินเนื้อย่างกัน แต่ว่า ร้านเนื้อย่างเปิด 11:30 นะคะ เราก็เลยหาที่นั่งรอ ระหว่างรอ เป็นที่นั่ง ก็กินขนมเล่นนะคะ คุกกี้ อันนี้ บ้านเฮาก็เอิ้นไข่หงส์เด้เนาะ <laughs> นี่คือจะมากินขนม แต่ว่ามันหน่วยใหญ่กว่าอยู่บ้านเฮา สวยมาก ไส้ข้างในมันบ่แม่นตัวเหลือง ทอดใหม่ๆ มันงาดำอ่ะแต่ก็อร่อยอยู่ นั่งกินรองท้องไป ระหว่างรอร้านเนื้อย่างเปิด ร้อน วันนี้ประมาณ 36 องศา ร้อนเหมือนเดิม ร้อนทุกวัน ร้อนไม่มีวันหยุด เราจะไปหาไปนั่งแท็กซี่ญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่า ไม่สามารถเดินไปได้ ร้อนมาก เรากำลังไปขึ้นแท็กซี่นะคะ ไปกันเลย จะเปิดประตูเองนะคะ ทำไมไม่เปิดนะเราขึ้นได้เลยเหรอ ก็ได้บอก นี่ไงเขาเปิด ตอนนี้เราก็ถึงร้านเนื้อย่างกันแล้วนะคะ นี้เขาเอามัน ให้ย่างก่อนเป็นออเดิร์ฟอันนี้เป็นแซนด์วิช สั่ง ใช้น้ำจิ้มเนาะ
อันไหนไหน
เป็นเซตนะคะแล้วก็กดยายเอาอะไร ปลาหมึก
เอาปลาหมึก
ปลาหมึกที่หั่นแล้วหรือว่าเป็นหนวดปลาหมึก
เอาหนวดปลาหมึก
โอเค เอากี่อัน
เอาอัน
เอาสองไปเลย ถ้าสั่งแล้วมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้กุ้งด้วยเอากุ้ง สอง โอเค ยายเอาเนื้อไหม
เอา
เนี่ยมันมีซอสเผ็ดด้วยเนี่ย นี่มันมีซอสเผ็ดด้วย ลองไหม
อายก็เอาสั่งมาเลย
ยายเอาไหน เราเอาลองมาชิมดู ว่ามันจะเผ็ดไหม
เอามาโลด
เอาสักอันหนึ่งเนาะ เนื้อหมู อันนี้มันจะมีไข่มาด้วยเนี่ยมันจะแถมกับไข่แดงมาด้วยนะเออนี่เนาะ
ใช่ใช่เอานี้ เออ
หนึ่งอัน
ไอ้ผ้าจะกิน สั่งผักมานำ
เอาแต่เนื้อหรือว่าเอาไข่ด้วยเอาไข่ด้วยเนาะ
ไข่ด้วย
นี่เอาไข่ด้วยโอเคครับ ลองเลย อันนี้คือในราคาบุฟเฟ่ต์นะคะ นี่เนื้อคั่วชิ้นใหญ่ๆ อร่อยไหม เดี๋ยวเราพอก่อนเนาะ รออาหารมาเสิร์ฟ
อร่อยยาย
ยายเอาผักไหม
เอา
เอาพวกกะหล่ำ เนื้อติดมันด้วย ย่างเกรียมๆ โอ้ โห เหมือนย่างเนื้อเลยเหรอ
บ่แซ่บเลย
ฮะ เนื้อ มันจะตัดลงกับนี่เหรอ โอ้ย เขาเรียกว่าเนื้ออะไรก็ไม่รู้ แต่รู้ว่ามันหวาน โอเคครับ ร้อนมาก ชิมดูหน่อย
จะเป็นตะเกียบไปใส่
ร้อน เขาเรียกว่าใบอะไรอ่ะ ใช้ผักลงจิ้มปะ
เอาจุ่มไข่ยังจังแสบ
จุ่มไข่
จิ้มมึง
ใจกินยังเนื้อ
กินแล้ว เฮียเฮีย
ปุ๊บกลัวมันร้อนเว้ย
บ่หอนหรอก
แซ่บแซ่บแซ่บมันคือมันมา อันนี้สั่งมาลองนะคะ เป็นโอ่ง มีมังกรอยู่ข้างในหนึ่งตัว มังกรชื่อว่า อะไร อ๋อ เป็นเนื้อเขาหมักใส่โอ่งน้อยนะคะ แต่ละย่างเลยเนาะ โอ้โห ยาวมาก มังกรชื่อไอ้เต้ายาว <laughs> เราจะมา ตัดมังกรนะ มันเหมือนเนื้อที่มันติดซี่โครงเนาะ แต่มันไม่มีซี่โครง อย่ามองนะ โอเคครับ ต่อไปเป็นของหวาน อันนี้รวมอยู่ในราคาบุฟเฟ่ต์ ร้านเนื้อย่างไปกันนะ
どちら
โตโคโรซาวะเอกิเดสはい、お願いします。ごめんหรอกชินโตโคโรซาวะเอกิ
新所沢駅。
はい。
はい、わかりました。
โอผิด อิ่มแล้วบ๊ายบาย นี่ คันนี้มีทีวีจอใหญ่ เบิ่งรูปอย่างเดียวฟังบ่ออก นี่แท็กซี่บ้านเขาก็จะเปิดปิดประตูเองนะคะ เขาไม่ให้คนปิด ปี๊บปิดไหม โอเค
ก็จอดถูกป่ะ
รถไฟมาแล้วจ้า เดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ มาเลยมาเลยมาเร็วมาเร็ว ไปกันเลย ร้อนเด้อร้อนเด้อ แล้วเราก็ถึงห้องแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูว่า ข้างนอกได้อะไรกลับมาบ้างเนาะ อู้โคตรร้อนเลย สามเม็ด มาม่าเผ็ด ไข่ชาไข่มุก แต่ว่าไม่กินไข่บดเป็นพุดดิ้ง ก็เคลีดีลิม วันนี้ก็ขออนุญาตไปอาบน้ำนะคะ เหนียวมากเลย ถ้าชอบให้กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าเราไปดูว่าเราจะไปไหนกันนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย